ดีค่ะ วันนี้จะพามาสอยละมุดเนาะ เราก็มีนี่นะคะ เครื่องมือ อันนี้ทำเองนะ ดี ไอ วาย นะคะ อันนี้เราจะทำที่สอยละมุด ใช้งานจากขวดน้ำเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นขวดน้ำโค้กเนี่ยค่ะ ขวดน้ำธรรมดาเราก็ตัดช่วงนี้ แล้วก็จะเหลือเอาไว้มุมนี้นะคะ เอาไว้เวลาเราสอย เดี๋ยวด้านล่างนี้เราจะใช้ตะปูนะคะ ตอนนี้เราเตรียมตะปูมาแล้ว แล้วก็ค้อนตอกตะปู เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย ละมุดก็เริ่มที่จะเก็บได้แล้วเยอะมากนะ ถ้าเพื่อนๆมองอย่างนี้มันอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันย้อนแสง ย้อนแสง มันย้อนแสงร้อนนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหมด้านใน ด้านในเยอะมากเลยนะ อยากจะบอกว่า เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมด้านในนี่เยอะมาก อืม เดี๋ยวจะพามาสอยละมุด นี่เห็นไหมด้านใน มันเยอะนะคะ ด้านใน แต่ว่าเรามองด้านนอกอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้คือซูมให้ดูนะคะ ตามจริงๆ จริงๆมันก็ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เห็นไหมด้านในนู้น เยอะมากเต็มไปหมดเลยนะ แต่มันอยู่ด้านใน นู่นน่ะ นี่ด้านใน ไป เดี๋ยวเรามาทำที่สอยแล้วก็ไปสอยละมุดกันค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไม้สอยละมุดเรานี่ค่ะ ตอกตะปู ตอกตะปูคอนกรีตไป ตะปูคอนกรีตน่ะ ตะปูคอนกรีตน่ะ มัน มันแข็งแรงนะคะ ทนด้วย แต่ว่าขวดน้ำตัวนี้อาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ มันไม่เหมือนขวดน้ำอีกแบบนึงเนาะ ก็ลองดูนะคะ นี่ อุ๊ย ที่สอยละมุดสุดยอดอ่ะ อุ๊ย ใช้ได้อ่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ดูจาก YouTube นะ มีประโยชน์มากเลยนะ ดูจาก YouTube ดูดู โอ้ย ได้แล้วหนึ่งลูก สวยงามค่ะ ปีที่แล้วไม่ได้กินนะละมุด ปีที่แล้วอยากจะบอกว่ามันพ่อโย่งสอยอะเนาะ เอาไม้ฟาดฟาดร่วงลงมาแตกเต็มนะคะ วิได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเค เอาอีกเอาอีก เดี๋ยวเราจะมาเลือกละมุดกัน แต่ว่าไม้มันสั้นนะคะ ไม้มันสั้น นู่นอยากเข้าไปสอยด้านในเห็นไหม โอ้เยอะมากๆเลย ปีนี้อาจจะได้กินนะ ปีที่แล้วไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ สอยลงมา ก็ไอ้นี่หมด อืม นี่ ดูดูโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ย มือนึงถือกล้องเนาะ มันก็ยากนิดนึงนะคะ นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้วอี ง่ายไปไหมน่ะ อุ๊ยดูง่ายมากเลยอ่ะ โอ้โห นี่ถ้ามือไม่ถือกล้องนะ บอกตรงๆสอยง่ายมาก สุดยอดนะ อุ๊ยอยากบอกว่าสุดยอดเลยอ่ะ ดู ดูเราดูจาก YouTube นะ ดูเราทำแบบไม่สวยนะคะ ทำมั่วๆไป แค่ให้เขาแข็งแรงเนาะ นี่ ดู ได้ละมุดสองลูกแล้วค่ะ เห็นไหม เดี๋ยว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 หาก่อน ตัวไหนนู่นนะอยู่ไกลมากเลยเอาไม่ได้ มีไม้สอยก็เอาไม่ได้เนาะ เดี๋ยวหา หาที่ต่อก่อนนะ จะต่อไม้ให้ยาวกว่านี้นะคะ อืม สุดยอดดู ได้สองลูกแล้ว เดี๋ยวให้พ่อโย่งไปสอยด้านล่าง เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูด้านล่างดีกว่า เพราะว่าด้านล่างมันเยอะมาก ตัวนี้ก็เยอะนะเห็นไหม แต่มันเอาไม่ได้อ่ะ เสียดายอ่ะ ไปเรียกพ่อโย่งมา ไปบอกพ่อโย่งมาช่วยสอยละมุดที พ่อโย่งแกกำลังคุยงานอยู่นะ เพราะว่าแกจะให้ช่างนะคะ มาทำระเบียง มาทำอ่าหลังคาระเบียง คือตอนนี้ช่างเขามาดูงานอยู่นะ มาวัดนะคะ แล้วก็จะมาทำหลังคาระเบียง น่าจะเป็นวันสองวันนี้แหละ ก็บอกแกให้แกมาสอยละมุดให้ แกก็มานะ แกก็ไม่ว่าอะไรนะ แกก็มา นี่ก็มีประโยชน์มากเลยนะ เพราะว่าพ่อโย่งแกเป็นคนตัวตัวสูง แต่เราเป็นคนตัวเตี้ยไง เราไม่ค่อยถึง ปกติแกก็จะมาสอยให้อยู่ถ้าแกไม่ติดงานนะ ถ้าแกไม่ติดคุยงานนะ เรานี่แหละบ่นแกว่าเมื่อไหร่จะทำหลังคาให้หาช่างใหม่ แกก็เลยไปหาช่างใหม่มาดูงานเนาะ เมื่อวานก็สอยนะ เมื่อวานแม่เจี๊ยบสอยประมาณสี่ห้าลูก ก็เอาไปใส่ไว้ในในข้าว เอาไปบ่มไว้ในข้าว ก็ค่อยๆสุกไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันแก่งอมเต็มที่นะคะ ปกติมันมันก็จะสุกอยู่แล้วแหละ มันร่วงลงพื้น เมื่อวานวันก่อนก็ไปเก็บใน พื้นด้านล่างอ่ะ ก็ได้หลายลูกอยู่นะ คือเขาสุกไม่พร้อมกัน เขาค่อยๆทยอยสุกเนาะ แต่ว่าเราไม่อยากให้เขาร่วงลงพื้น เพราะว่าถ้าเกิดร่วงลงพื้นเนี่ย มันแตกนะคะ มันแตกมันเสียหาย ก็เลยจะมาทำการสอยละมุดเนี่ย เอาไปบ่มเอาไว้ แล้วก็จะไปแจกจ่ายให้กับญาติพี่น้อง โอ๊ย พูดแล้วก็ลืม นึกออกละ นึกออกแล้วว่ามีอินทผลัมกับละมุดเมื่อวานนี้สองลูก เดี๋ยวไปเอาอินทผลัมกับละมุดไปให้แม่ย่าก่อน เดี๋ยวให้พ่อโย่งเอาไปให้แม่ย่าก่อน อันนี้เป็นอินทผลัม เก็บมาเมื่อคืนนี้มันสุกคาต้นเนาะ จะเอาไปฝากแม่ย่า แล้วก็ ละมุด อันนี้ละมุดที่สอยมาเมื่อวันก่อน สุกแล้วสองลูกนะคะ เอามาบ่ม ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวต้องไปด้านล่างเนาะ ไปสอยด้านล่างไม้มันสั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้มันสั้นกระจี๊ดเดียวเอง ต้องต่อไม้ยาวๆอ่ะ มันถึงจะสอยได้ อันนี้พ่อโย่งสอยมาเมื่อกี้ แล้วก็ตัวที่แม่เจี๊ยบสอยวันก่อนอ่ะ มันสุกแล้วนะ ก็เลยไปให้แม่ย่า เดี๋ยวเราจะไปบ่มกันนะคะ อันนี้จะบ่มไว้ในในกระสอบข้าวนะ แค่สองวันก็สุกแล้วนะ รสชาติอร่อยมาก บ่มใส่ในกระสอบข้าวไม่ รสชาติดีเหมือนเดิมนะคะ ได้แค่นี้แหละ พ่อโย่งแกสอยแกบอกขอบคุณนะ ทำไม้สอยให้ ไม้สอยคือดีมากอ่ะ สอยง่ายแล้วก็สอยดีมากเลย แกดีใจใหญ่เลยแม่เจี๊ยบทำไม้สอย คือปีที่แล้วอยากจะบอกว่าไม่ได้กิน ไม่ได้กินละมุดเลยนะ มันแตกหมดนะคะ สอยมาถังหนึ่งแบบเยอะมากเลยนะ ถ้าเกิดบ่มแล้วก็กินเนี่ย คือมันได้เยอะอะ แต่มันแตกนะคะ พอมันแตกมันได้แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งนึงเอาไปบ่มมันก็เน่า มันขึ้นรา กินไม่ได้อะ ชอบที่สุดคือน้ำละมุดนะคะ นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปสอยด้านล่างอีกเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ให้พ่อโย่งต่อไม้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน มาแอบส่องละมุดเราอีกแล้ว ดู มาดู ลูกนี้ก็นิ่มนะ แต่นิ่มด้านบน ส่วนด้านล่างยังแข็งอยู่เลย โอ้ยลูกนี้สุกอีกแล้ว นี่นิ่มเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยนิ่มมากเนี่ย สามลูกละ สามลูกละ เพราะว่ามันเอาใส่ก่อนไง มันก็สุกเร็ว เอาใส่ก่อนประมาณสามวัน อันพวกนี้เพิ่งเอาใส่เมื่อวานเนาะ มันก็จะมีลูกที่สุกแล้วก็ยังดิบอยู่ อันนี้น่าจะเอาใส่ใหม่เนาะ ก็ยังไม่สุก อ่า ตัวนี้ก็สุกแล้วนี่ นี่ เนี่ยนิ่มแล้วนี่ สุดยอด สุดยอด นี่หลายลูกอยู่นะวันนี้ ได้กินหลายลูกอยู่นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ไล่บีบดูก่อน ทีละลูก พวกนี้น่าจะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็กินได้ เพราะว่ามันจะมีนิ่มแล้ว แต่ว่านิ่มยังไม่หมดทั้งลูกอ่ะ คือมันนิ่มแค่ครึ่งลูกอ่ะ โอเค ได้ละ สี่ลูกละ นี่ กินทีละนิดทีละนิดนะคะ วันละสามลูกสี่ลูกก็โอเค ไปละ ไปกินแล้วนะ
อร่อยมาก
พ่อโยงบอกอร่อยมากๆ แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูลูกก่อน
ๆอร่อยมากๆทุกอย่าง
วินี่นี่ อืม หวานมากๆ ยังยัง อันนี้ยังไม่สุก ยัง ไม่สุก สุก ตัวนั้นนะสุกอืม
อร่อย
อร่อยเนาะ อืม อัน นี้
Which one? Which one you?
อืม มันไม่โอเค
He need.
อืม
Time little.
น่าจะพรุ่งนี้น่าจะได้กินก่อน ล้างก่อน แล้วก็รอให้เขาแห้งเนาะ ทำความสะอาดก่อนนะ รอให้เขาแห้งเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในกระสอบข้าว ข้าวจะได้ไม่ต้องสกปรกนะคะ อันนี้คือจริงๆวันนี้เราตั้งใจจะเอาเยอะๆนะ แต่ว่าทัชชาโอ้โห ปัญหาเยอะมาก งอแง อร่อยใช่ไหม พ่อโยงบอกอร่อยมาก วันนี้พามาสอยละมุดอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามนะ หลังจากที่เราสอยไปสองวันติดกันเนาะ วันนี้คือวันที่สามนะคะ ที่เราจะมาสอยละมุดอีก พ่อโย่งแกเหนื่อย แกสอยได้ทีละนิดนะคะ แล้วแกก็บอกว่าแกเหนื่อย แกแบบว่าแหงนคอแบบนานๆแล้วแกเหนื่อยเนาะ ก็วันละนิดวันละหน่อยนะคะ เอาไปรวมกัน ที่เราสอยไปเมื่อวานกับวันก่อนเราไปบ่ม แล้วก็เริ่มทยอยสุก ก็ไปแจกจ่ายให้กับญาติพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะสอยแล้วก็ไปเก็บไว้อีก ก็จะได้เอาไปแบ่งปันกันนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
Good idea, isn't it?
Good idea เนาะ วันที่สาม มาสอยละมุดวันที่สาม สามสี่รอบแล้ว ไม่เสร็จสักที มาทีไร ก็สอยแป๊บเดียวนะ ให้ดู มันดูไม่ชัดเนาะ เห็นแต่ผมงอกตะโยง เอามาใส่นี่อืมไม่เห็นเนาะด้านใน มองไม่ค่อยเห็น มาหลายรอบแล้ว มาสามวันสี่วันต่อกัน แต่ก็สอยวันละนิดวันละหน่อย สอยนานไม่ได้ มันแดดมันร้อน อากาศมันร้อนที่นี่ สนุกใหญ่เลยอืมจริงๆมันเยอะอยู่นะ แต่ว่าเรามองฝั่งนี้มันมองไม่ค่อยเห็น มันต้องออกไปนอกถนนน่ะสวยเนาะ ลูกโตสวย ดกมาก อ่ะ อันนี้ต้นมะนาว ต้นมะนาวขวาง อืม เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู กระชากแรงเดี๋ยวก็ร่วงลงมาที่พื้นอีก โน ดูดกมากอ่ะ แต่มันฝั่งนี้มันมองไม่ค่อยเห็นหรอก ซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ ไม่เห็นหรอกละมุดเห็นแต่ผมงอกนั่นแหละลูกใหญ่มาก สอยแล้วก็เอาไปบ่ม เอาไปบ่มแล้วก็เอาไปแจกพี่น้อง ไม่ได้กินคนเดียวหรอก เพราะว่าละมุดเนี่ยมันเป็นละมุด ด้วยกันนะ ไม่ใช่ของเราคนเดียว แต่ว่ามันไม่มีคนมาสอย ทุกๆปีร่วงทิ้ง มีปีที่แล้วอ่ะพ่อโย่งแกสอยแล้วแกเอาไปบ่มเอาไว้ แต่ว่ากินไม่ได้กินเยอะ เพราะว่ามันร่วงลงพื้นแล้วมันก็แตก มันเสียหายพอเอาไปบ่มมันก็ขึ้นรา อุ๊ยมะนาว สอยมะนาวด้วย เอาไม่ได้หรอก มะนาวมันมันเบา เอาได้อยู่ฮะ ได้ละ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันเนาะ ดูฝั่งนอกกัน นี่ไง มะนาวได้หนึ่งลูก สองลูกอยู่นี่ มะนาว สาม ได้สามลูกอยู่นะ สี่ มะนาวต้นนี้ก็ดกนะ ดกมาก เดี๋ยว ออกไปด้านนอกก่อน ข้ามตรงนี้แหละ ปีนข้ามนี่แหละ เห็นไหมมันร่วง มะนาวก็ร่วงนะ มะนาวละมุดร่วงเต็มพื้น นู่นน่ะ เวลาเราสอยมันมันจะมีลูกที่มันสุกแล้วนะ ไปไม่ได้ ฝั่งโน้นดีกว่า ดูแดดร้อนมาก ตรงถนนเห็นไหมมัน ไอ กิ่ง พวกกิ่งพวกไอ กิ่งของ มะนาวเนี่ยดู ออกมากลางถนนแล้วเนี่ยมันต้องทำการตัดอีก เพราะว่ามันออกมานอกถนน เก็บมะนาว มะนาวมันสุกแล้วมันร่วง มันเหนียว ยาง ยางเยอะมาก สะออน ดูมะนาว ให้ดูมะนาว มะนาวยังเหลือเยอะอยู่นะ พ่อโย่งมาเก็บไปตอนนั้นน่ะ เต็มกระมังนี่ กระมังเล็กๆเนี่ย เต็มเลยนะ แต่มันยังเหลือเยอะอยู่ วันนี้เด็กๆนอนสนุกเลย เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่นอน โอ้โห ออกมาสอยละมุดไม่ได้เลยนะ ทัชชาเสียงดัง ตะโกนโบกเวกโวยวาย ชาวบ้านแถวนี้แตกตื่นหมดแหละ เสียงทัชชาคนเดียว แดดร้อน แดดร้อนมาก นี่ง่ายไหมไม้สอยง่ายมาก แต่ก่อนไม่มี แม่เจี๊ยบก็เข้าไปอยู่ในดูใน YouTube แล้วก็มาทำ ของพี่คนนึงอ่ะ แกทำลงไว้ใน YouTube เราก็ไปดูเนาะ แล้วก็เอามาทำ แต่ว่าของแกจะใช้ขวดน้ำแบบใหญ่ๆ ถังน้ำแบบใหญ่ๆ แต่ว่าของเรามันไม่มีแบบนั้น แล้วก็มันมันแข็งแรงกว่า แต่ตัวนี้คือมัน มันไม่แข็งแรง แต่มันก็ใช้งานได้อยู่ พ่อโย่งบอกโอ้โห สุดยอดเลยที่สอย แกดีใจมากเลยนะ แล้วก็ขอบคุณเราใหญ่เลย อีนับเหรอ พอแล้ว พ่อโย่งบอกพอแล้ว เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้ก็มี เห็นไหม ฝั่งนี้ก็มีนะ เดี๋ยวไปดูอินทผลัมหน่อย อินทผลัม โน่นอินทผลัมยังเหลืออยู่ต้นหนึ่ง ต้นนี้แต่มองไม่เห็นเนาะอยู่สูง เป็นลูกสีแดง พันคาซาบนะจ๊ะ ลูกสีแดงปะ ไปเลย พอละ พ่อโย่งแกก็สอยวันละนิดวันละหน่อย แกไม่ค่อยสอยเยอะ แกเหนื่อย มันต้องแบบแหงนเนาะ ดู เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อน
Mm, take off.
และนี่ก็คือผลผลิตของเรานะคะ อันนี้เราเก็บมาวันนี้นะ เก็บสองรอบนะ รอบแรกไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้รอบรอบที่สองที่เราไปเก็บมานี่ก็คือถ่ายให้ดู แล้วก็รอบนี้เราได้ทั้งละมุดแล้วก็ได้ทั้งมะนาวด้วย เมื่อวานก็สอยละมุดเหมือนกันนะ ก็ได้ก็ได้ไม่เยอะขนาดนี้ วันก่อนก็สอย ทั้งหมดสี่วันต่อกันแล้วนะคะ แต่ว่าวันแรกมันมันไม่ได้เยอะไง ก็เลยไม่นับ เรานี่แหละเป็นคนสอย <laughs> วันแรกได้สองลูก มันจะเป็นคนสอยได้สองลูก พอวันถัดมา วันถัดมาให้พ่อโย่งแกมาสอยให้ได้ ก็ได้เยอะอยู่นะ ได้ประมาณ อ่า สิบห้าสิบหกลูก ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แล้วก็เอาไปบ่มเอาไว้ใน ในข้าว แล้วเราก็ค่อยๆทยอยเอาออกมากินเนาะ แต่ว่ารอบนี้ที่สอยมารอบนี้นะคะ ได้เยอะมาก อันนี้คือไม่มีลูกเสียหายเลยนะคะ ที่บอกว่าเยอะนี่ก็คือได้เต็มทุกลูก ไม่มีแตกเสียหาย ไม่เหมือนปีที่แล้ว ถ้าใครได้ดูปี ปีที่แล้วนะ จะเห็นว่าได้กินแค่ไม่กี่ลูก แต่ว่าที่เหลือ <laughs> แตกเสียหายหมดนะคะ เนี่ย คือปีที่แล้วเนี่ย อ่า กระมังตัวนี้เต็มนะคะ เต็มกระมัง แล้วก็ถังอีกถังหนึ่งเต็มนะ แต่ว่ามันได้กินน้อย น้อยมากเลยนะคะ ปีนี้ภูมิใจ เพราะว่าแม่เจี๊ยบทำไม้สอยเองนะคะ คือโมโหปีที่แล้วมันไม่ได้กินไง ปีนี้ก็เลยมาทำไม้สอยเอง แล้วก็ ให้พ่อโย่งแกเป็นคนสอย พอแกสอยละมุดนะ แกบอกกับเราว่าดีใจมากเลยที่มีไม้สอยแบบนี้ ดูความคิดเธอเป็นคนที่มีความคิดดีมากๆ เก็บไม้สอยตัวนี้เอาไว้ใช้รอบถัดไปนะ ห้ามให้หายนะ มีการมาสั่งเราอีกนะ อย่าให้หายนะ ไม้สอยตัวนี้ คือมันสุดยอดมากอ่ะ มันแข็งแรง มันทนมากเลย แล้วก็สามารถที่จะสอยได้เยอะขนาดนี้โดยที่ไม่แตก แกบอกโห แกอยู่มานานไม่มีความคิดแบบนี้เลย ไม่งั้นนะ ปีที่แล้วอ่ะ ได้กินเยอะกว่านี้ เสียดายนะ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาเนาะ ที่ปีที่แล้วที่เราสอยละมุดนะ เรายังเสียดายเลย ไม่ได้กินแบบสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะสอยอีกนะคะ สอยทุกวันจนกว่ามันจะหมดเนาะ